When I cannot see your face, take me out of here. Take me out of here. Take me out of here. Take me out of here.
สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ SuckerGamer Review นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Stick Runner นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับคุณเปรมนะสวัสดีครับคุณเปรมครับ
สวัสดีครับ
มันกวนมากเลยนะครับ เรามาเล่นเกมนี้เลยดีกว่าคุณเปรม search เกมครับแล้วจากนั้นก็ battle game นะหนึ่ง
Battle Game นะครับ
สองสามจึก
อ้าว
อ้าวคุณเปรมไม่อยู่ครับ เอาใหม่ครับ
Ready อ้าวผมอยู่นี่
มาใหม่ <laughs> battle game มาใหม่นะ battle game นะหนึ่งสองสาม ไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่นะครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เจอแล้ว
เอาลำหาย
เอาเปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเอ้ยเปลี่ยนสีตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็สีดำไง
เมื่อกี้ เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม เอาไม่ได้เอา
อ้าวไม่อยู่ครับ
หนึ่งสองสาม มาแล้ว
ละ
กดเลยกดเลยสี่คนเลยทีนี้
ดี ก็จะได้
มาแล้วครับเริ่มแล้วครับตอนนี้นะครับ
มาแล้ว อ้าว มาแล้วแง่แยบ
นะครับ
นี่ครับแต่ว่าเกมรายละเอียดมันเป็นยังไงครับดูฟันหัวผมกำลังยิ้มอยู่ครับ
โอ้
นี่ฟันตรงล็อกครับ
ไปซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
นี่ผมยีฟันด้วย
เนี่ยผมอยู่ตัวเลยเกือบผมอยู่หลังนะครับผมอยู่ข้างหลังนะครับ
ใครตาย เฮ้ยหัว
เอ้ย อันนี้อาบังวิ่งครับอาบังวิ่งกู้โลกครับอ๋อ
ไหนล่ะบอกผมว่าไหน เหมือนเกมนี้เหมือนเป็นวิ่งเพื่อกู้โลกครับ
เออ
ตัวบั๊กในกล่อง
เตรียมพร้อม
ทำได้ไงอะบั๊กในกล่องนะครับ
เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อม
เฮ้ยมันเหมือนน่ารักอะ
วัวปับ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 
หมาบ้านผมนั่งยิ้มครับ
วัววัววัว
ดูผมโอ้มูด
วัวจะเปียงไว้เกือบครับอ้าวคุณเปรมหายครับ
อุ้ย ตายไปแล้ว ตายไปนานหลายล้านปีครับ
เออ
แล้วก็ผมอยู่ที่
ไกลเราไป
152ครับ ผมว่าผมที่โหลแน่ๆครับนะต้องมาดูอีกตาครับต้องมาลุ้นกันอีกตา
มาไปตึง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  ตึงเกือบ กระโดดสูง ว่าเชื่อเด่นที่สุดครับ
โอ้ไปแล้วกู
อะไรของเพื่อนเนี่ย
ครับอุ้ย
ใช่แล้วก็อยู่กับเพื่อนผมนะ
หัวเอา
อาบังวิ่งต่ออาบังวิ่งกู้โลก
ใครวะใครเอาโคตรเก่งเก่งมากเลยคนเนี้ยอะไรอะเอา
Star Killer ขอโทษ ตอนนี้ก็ถึง
หัวฟาดกระจกตายนะครับตายอย่างน่าหนานะครับ
<laughs> หัวฟาดกระจกตาย
ไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้วนะครับ
หัวฟาดกระจกตาย เอ้ดีใจด้วยนะผมคนที่สองครับตอนนี้นะครับ
บาท ต้องดูตังค์ครับ
เอาไปได้20 บาท
15 บาทนะครับ
หรือว่า 30มันขึ้นยากจริงๆเลย
ตังค์อยู่
เตรียมพร้อมยังเป็น Stick Runner ตามเคย
ครับจอนิ่งล็อบบี้อยู่ครับ
โอ้ย
มาแล้วครับ
อันนั้นครับรอผม ก่อน
Battle Game ครับ Battle Game นะครับ ครับครับครับ
ได้ตานี้เป็นตาสุดท้าย
ล็อบบี้
นี่มันเพื่อนผมนะครับ ก็ battle game เลยนะเปรม 1 2 3มาแล้วครับ
เออมา มาครับ ครับเริ่มเกมเลยอ้าว
ยศเรามันเทพครับ
มีคนหายไปหนึ่งคน
นะครับ <laughs> มา โอ้โห
อุ้ยใครอยู่ตุ๊กแดงอ่ะอุ้ยนั่นอุ้ย
โอ้โห
ครับเดี๋ยวเอาจริงครับสเต็ปเกียนครับโอ้ ศึกลมเกียร์เซียนลมเทพนี่ครับ
ศึกลมเซียนเกียร์ลมเทพ
สไลด์หนอนนะ
จะ ตายคนแรกเลย
สไลด์หนอนนะครับอู้ชู
อ๋อ
อุ้ยสไลด์หนอน
เพราะว่าคุณเปรมแพ้คุณโอนูอะไรโอนูเขาคุณอะไรมัน
สไลด์หนอนนะ
<laughs> ตายแล้วแพ้ผิดการ รู้สึกเราจะซูมไปหาคุณเปรมไม่ได้เลยครับ
ไหลหนอนครับไหลหนอน
กดทำไงอะกดไปหาเปรมอะจะดูเปรมหน่อย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ต้องรอนะครับ
ดูครับ
เปรมตายเถอะ
ใครกดไลค์ต้องเจอแบบนี้นะครับ
กด
ขอให้ใครกด dislike มันต้องโดนหัวฟาดปืนครับ
คุณไงครับเคยครับ
นี่ครับ
เอ้ย
เอาตายแล้วเหรอครับสกอร์อยู่
เอาดูตายเองเลย ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับเกมนี้นะก็เอามาฝากไว้กันเลยนะเดี๋ยวส่งลิงก์ไปข้างล่างนะ
โอ้ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับส่งไว้ให้ตังอะไรก็ไม่รู้ครับ
ครับ ครับก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย